โค้ชด่วนจะโดนเด้งจากทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจริงไหม และใครจะมาเป็นโค้ชแทน โค้ชที่มาแทนจะเป็นผู้หญิงหรือโค้ชผู้ชาย ข่าวนี้มีที่มาที่ไปยังไงวันนี้แอดจะมาเล่าให้ฟังกันค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลนะคะ ได้มาเป็นโค้ชนะคะให้กับทีมวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยนะคะวอลเลย์บอลชายตั้งแต่ปี 2542 และเมื่อปี 2544 นะคะโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรได้เชื้อเชิญโค้ชด่วนมาเป็นโค้ชให้กับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยค่ะตั้งแต่ปี 2544 เลย ในช่วงนั้นนะคะปี 2544 โค้ชก็ได้มาช่วยทั้งทางเทคนิคการวิเคราะห์สถิติต่างๆทุกอย่างเลยนะคะรวมถึงได้มีการนำโปรแกรมมาช่วยวิเคราะห์เพื่อปรับปรุงแก้ไขทักษะของนักกีฬาให้ดีขึ้นจนทีมชาติไทยสามารถสู้กับทีมระดับโลกได้ในเวลาต่อมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะก็คือพูดสั้นๆนะคะว่าโค้ชด่วนก็คือลูกศิษย์โค้ชออสอีกคนหนึ่งนี่แหละค่ะแล้วณตอนนี้นะคะหลังที่จบศึกการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี 2022 นะคะทุกๆคนก็มองว่าทีมชาติไทยทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเรานะคะยังมีศักยภาพมีประสิทธิภาพที่ไปได้ไกลกว่านี้แฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยก็พูดเป็นเสียงเดียวกันด้วยประโยคนี้เลยนะคะว่าสาวไทยยังไปได้ไกลกว่านี้อีกนะและที่สำคัญนะคะในปีหน้าประเทศไทยของเราจะเตรียมตัวการเป็นเจ้าภาพการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 ซึ่งเป็นรายการระดับโลกและอีกรายการใหญ่แล้วคือรายการชิงแชมป์เอเชียทั้งสองรายการนี้มีการเก็บคะแนนทั้งสิ้นดังนั้นนะคะทุกคนจึงมองว่าปีหน้าทัพนักตบลูกยางสาวไทยต้องทำผลงานให้ดีมากที่สุดเพราะเป็นปีที่สำคัญมากและเป็นปีที่คัดโอลิมปิกด้วยจึงมีข่าวลือออกมาค่ะว่าเราจะมีการเปลี่ยนตัวโค้ชเปลี่ยนเอาผู้เล่นคนนั้นคนนี้เข้ามาและมีการดึงตัวโค้ชผู้หญิงหรือโค้ชต่างชาติมาเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนหรือเฮดโค้ชแทนโค้ชด่วนดนัยมันจึงทำให้คำถามที่ทุกคนบอกว่าประเทศไทยทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเราเนี่ยแหละค่ะยังไปได้ไกลกว่านี้ใช่ไหมแล้วโค้ชจะต้องเปลี่ยนไหมและปีหน้ามีทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญและใหญ่ระดับโลกอีกนะที่รอเราอยู่ที่สำคัญที่สุดคือการคัดโอลิมปิกและปีหน้าไทยเป็นเจ้าภาพอีกด้วยดังนั้นควรนำโค้ชที่เป็นแบบโค้ชต่างชาติหรือโค้ชคนอื่นๆเข้ามาช่วยฝึกสอนไหมเพื่อให้ผลงานของทัพนักตบลูกยางสาวไทยทำได้ดีมากๆยิ่งขึ้นไปเพื่อนำผลเนี้ยไปก้าวกระโดดไปในการคัดเลือกโอลิมปิกให้ได้ทางแฟนๆวอลเลย์บอลก็ลือกันให้แซ่ดเลยนะคะที่สำคัญไม่พอสำนักข่าวสื่อต่างๆก็ลือเรื่องนี้กันเป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นโค้ชด่วนโดนเด้งหรือการเตรียมดึงตัวโค้ชผู้หญิงหรือโค้ชต่างชาติเข้ามาเป็นเฮดโค้ชแทน ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะยังไม่มีข่าวที่แน่ชัดออกมานะคะ ข่าวแน่ชัดในที่นี้คือต้องมาจากสมาคมและทางเจ้าตัวนะคะที่จริงนะคะมันก็มีการปรากฏชื่อของโค้ชที่มีข่าวลือกันนะคะ ว่าจะนำตัวมาเป็นเฮดโค้ชผู้ฝึกสอนทัพนักตบลูกยางสาวไทยรวมถึงโค้ชชาวต่างชาติที่จริงก็มีชื่อออกมาเรียบร้อยแล้วแต่ว่าทางนี้ก็ขอสงวนไว้นะคะ ทางด้านนักกีฬานะคะทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเรานะคะ ก็ได้พูดถึงโค้ชด่วนในวันเกิดของโค้ชด่วนนะคะ ที่อยู่ในช่วงระหว่างการแข่งขันศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกที่ผ่านมาเนี่ยนักกีฬาก็ได้มีการอวยพรโค้ชด่วนนะคะ แล้วก็ได้กล่าวว่าชอบในระบบทีมของโค้ชด่วน แล้วก็ชอบในการแก้เกมในกระบวนการเกมของโค้ชด่วนนะคะ แล้วก็ขอให้โค้ชด่วนอยู่กับพวกเธอไปนานๆ เราก็จะมองไปนะคะว่าตั้งแต่ซีเกมต้นปีโค้ชด่วนก็คุมทีมชาติชุดนี้มาตลอดนะคะ VNL ก็คุมเวิลด์กรังด์ปรีซ์ก็คุมนะคะ แล้วก็มาถึงชิงแชมป์โลกก็คุม ก็ต้องบอกว่าโค้ชก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยนะ คือสิ่งที่ไทยไม่เคยปลดล็อกในหลาย ๆ ประเทศ ไทยก็ปลดล็อกได้ สิ่งที่ไทยไม่เคยทำได้ ไทยก็ทำได้นะทุกคนในปีนี้แอดมองว่าแบบนั้นนะ และที่สำคัญเป็นเพียงปีแรกเท่านั้น ปีนี้นะคะทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นปี เป็นปีแรกที่รุ่นนี้มารวมตัวกันนะคะ และโค้ชด่วนดนัยก็รับหน้าที่เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอน ดังนั้นนะคะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าข่าวลือมันออกมาเป็นข่าวลือได้ไง ข่าวลือออกมาเป็นคำพูดได้ยังไง ถ้าไม่มีมูลเหตุหรือสาเหตุหรือเปล่า แอดก็ไม่แน่ใจนะคะ ทางนี้ทางนั้นก็ต้องรอติดตามกันต่อไปว่า ข่าวลือจะเป็นเพียงข่าวลือไหม หรือข่าวลือก็คือข่าวลือ หรือข่าวลือจะกลายไปเป็นข่าวจริง ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะ ถ้ามีอะไรคืบหน้าแอดจะรีบนำมาเล่าทุกคนทราบนะคะ ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวลือเรื่องนี้ว่าโค้ชด่วนจะโดนเด้งในการเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทัพนักตบลูกยางสาวไทยในปีหน้า เพราะปีหน้าไทยต้องทำผลงานได้ดีมากเลยจะนำผู้ฝึกสอนชาวต่างชาติหรือคนอื่นเข้ามาแทนเมนเล่าสู่กันฟังแสดงความคิดเห็นได้เต็มที่เลยนะคะ ถ้ามีอะไรคืบหน้าจะรีบนำเล่าทุกคนทราบค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการแข่งขันศึกทัวร์นาเมนต์ต่อไปด้วยค่ะ